มิ้นทำได้ SAT Writing ถูกทุกข้อเลย 44/44 ข้อ
ถ้าน้องยังพื้นฐานน้อยอยู่ต้องฝึกนิสัยว่าขี้เกียจ
ทำยังไงถึงจะได้ SAT Writing ถูกทุกข้อเลย 44/44 ข้อ เพราะว่ามิ้นทำได้
คือขอ assume ก่อนละกันว่าถ้าคนที่ถามคำถามนี้น่าจะได้ประมาณ 30 ปลายๆหรือประมาณ
และอยากได้เต็ม
หรือว่า 40 แล้ว แล้วก็คืออีกนิดนึงก็จะถึงข้อ 44 ข้อเนาะเพราะว่าถ้าน้องยังพื้นฐานน้อยอยู่ น้องไม่ต้องเอาเต็มมันก็ติดคณะที่ต้องการได้ แต่บางคนเขาเป้าหมายเขาสูงไง
1,500อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มันก็อาจจะสำคัญสำหรับเขา เพราะว่าข้อหนึ่งก็คะแนนหายไปเยอะมาก คือถ้าเอาตามวิธีพี่ตอนแรกที่พี่ทำจากศูนย์เลยนะ จากที่ไม่เคยรู้อะไรเลย ไม่เคยทำ SAT Writing มาก่อนเลยเนี่ย ก็คือเริ่มจาก punctuation ก่อน เพราะว่ามันออกเยอะที่สุด punctuation มาก่อนเลย แล้วก็ฝึกจนกระทั่งแบบผิดน้อยโคตรๆกับ punctuation อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ต้องฝึกนิสัยว่าต้องแปลตลอดทั้งเรื่องอย่าขี้เกียจ ดูคลิปก่อนๆมาก็จะรู้ว่าใน writing มันออกหลักๆ ก็คือเรื่อง grammar กับเรื่องแปล ถูกปะ
แกรมมาครึ่งหนึ่งอ่ะ
ที่บอกว่าแปลก็คือข้อที่มันจะถามว่าประโยคนี้ย้ายไปไว้ตรงไหนดี จะ add หรือ delete ดี หรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพี่มองว่าถ้าน้องที่ได้ประมาณ 30 ปลายๆแล้วอะหรือ 40อะมันคือน้องที่แปลออกเว้ย ก็น่าจะไม่ค่อยมีปัญหา แค่ว่าน้องบางคนอาจจะยังไม่เชี่ยวชาญ ฝึกเยอะๆ มันก็ช่วย
อืม
ก็เราก็จะรู้แนวข้อสอบ หรือว่าถ้าเรียนกับพี่ พี่ก็จะบอกเลยว่าแนวแบบไหนที่มันออกประจำแล้วก็สุดท้ายก็คือพี่สังเกตเห็นว่าคนที่คะแนนได้ประมาณ 40 แต่ยังไม่ถึง 44อ่ะเวลาเห็นเด็กอินเตอร์เก่งๆ อะไรเงี้ยหลายๆคนบางทีก็จะผิดเรื่องคำศัพท์นะ vocab มันคือข้อที่แบบไม่เคยเห็นคือตอบไม่ได้เลยไง
อืม
ฉะนั้นในแบบเนี้ยก็คือต้อง let it go อะแต่ว่าก็แค่ให้รู้เฉยๆว่าสุดท้ายแล้ว vocab ทำให้น้องไม่ได้เต็มเฉยๆอะถามว่าคำศัพท์สำคัญขนาดไหน
อืม
ถ้าสำหรับคนที่อยากได้คะแนนสูงมากๆ ก็สำคัญทีเดียว
อืม
แต่พวกข้อ vocab มันก็จะเป็นข้อที่พี่ก็จะแนะนำให้น้องๆส่วนใหญ่อะไม่ต้องไปใส่ใจมันมาก
ถ้าไม่ได้อยากจะได้เต็มใช่ไหม
มันต้องสร้างแบบค่อยๆสร้างอ่ะมันกว้างมากอะลูกพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคราวหน้ามันจะออกอะไรแล้วมันไม่มีทางออกซ้ำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นก็หลักๆของ
มันเก่งยากอ่ะ <laughs> อ่า
writing ถ้าเป็นน้องทั่วไปก็คือมุ่งจุดหลักสำคัญก่อนสำหรับคนที่ได้แบบเก่งมากๆอยู่แล้ว พี่ก็แนะนำให้ฝึกเฉพาะข้อที่มันเป็นข้อยกเว้นอะ
ข้อยกเว้นหมายถึงอะไร
SAT มันจะชอบมีกฎหลักๆ อย่างเช่น สั้นสุดดีสุด หน้า that จะต้องไม่มี
ที่แบบท่องๆกันมา
คอมมาอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีกฎบางอย่างที่แบบเกิดขึ้นทุกครั้งเลย
อืม
แต่มันก็จะมีบางครั้งที่แบบมันเกิดข้อยกเว้นด้วย
อืมพิเศษ
ใช่ ซึ่งถ้าน้องทำข้อสอบอ่ะ พี่ก็แนะนำให้น้องเก็บ ข้อยกเว้นเหล่านั้นเรื่อยๆ คือน้องต้องรู้ก่อนไงว่าใน SAT มันจะมีข้อยากอ่ะ ข้อบางอันที่ยากอย่างเช่น ข้อ pronoun บางทีดูเหมือนจะง่ายนะ
เออ
ยากก็มี
จริงดิ
เหมือนแบบเอ๊ะข้อนี้ his หรือ its ก็ได้เหมือนกันอ่ะ มันก็แล้วแต่ว่าจะแปลไปคนละอย่าง
อ่า
มันจะของเขาก็ได้หรือจะของมันตรงนี้ก็ได้อ่ะ มันจะของอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อย่างนี้ก็แปลว่าถ้าสมมติว่าอยากจะได้เต็มทุกแบบฝึกหัดที่เราฝึกเราต้องดูละเอียดเลยว่าเราผิดเพราะอะไรใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
จะได้ไม่ผิดซ้ำ
ก็คืออันไหนที่ทำมาแล้วผ่านมาแล้วกรุณาวงข้อ ยาก เอาไว้เก็บไว้ใช้ทบทวน
ตอนใกล้ๆสอบก็มาเปิดข้อยากดู
ตอนใกล้สอบด้วยก็ดีใช่ แต่ว่าปกติเวลาใน bootcamp อ่ะพี่อะสะสมมาไง <laughs> พี่ก็จะเด็ดมาให้เฉพาะแบบข้อเนี้ยน้อง 80% ของห้องอ่ะเคยทำผิดมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออใช่
ตอบผิด ดูซิจะผิดไหม
ฉะนั้นถ้าน้องมีเพื่อนหรือมีใครที่เขามีข้อมูลเหล่านี้มันก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากได้เต็ม
โอเคอ่ะลองดูแล้วกันว่าถ้าเราได้40และเหลืออีกแค่4ข้อเนี้ยจะทำยังไงดี
แต่สุดท้ายมันก็คือเรื่องของการฝึกเยอะๆ แล้วก็เรียนรู้จากข้อผิดพลาดของตัวเอง
จริงๆ ทุกอย่างอะ
ของพี่ก็เคยผิดโง่ๆมาเยอะมาก <laughs> ผิดโง่มาเยอะมากจริงๆ
กว่าจะมาถึงจุดนี้
alright มันก็คงเป็นที่ความชอบแล้วก็ความละเอียดของเราด้วยสู้ๆแล้วกัน ก็คิดว่าทุกคนทำได้นะจ๊ะ